การเอเชียทัวร์ครั้งแรกของคุณเจฟซาเตอร์เป็นเล่าให้ฟังหน่อยครับคุณคาว
ก่อนอื่นขอต้อนรับสื่อมวลชนนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาแล้วก็รวมถึงแฟนเพลง และรวมถึง partner อย่างระดับโลกอย่าง Live Nation ซึ่งมีตัวแทนจาก Live Nation Tero มานั่งอยู่วันนี้เหมือนกันนะครับ โอ้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม
ท้าทายดีครับตื่นเต้นดีครับ
อ่า
จริงๆอ่ะเจฟอาจจะเตรียมงานประมาณ 4-5 เดือนแต่ผมเริ่ม
ครับ
work งานนี้ตั้งแต่ต้นปีนะครับ แล้วก็ ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาประมาณมกราก็เริ่มวางแผนหลังจากเจฟไปเล่นที่สิงคโปร์ที่อินโดแล้วก็มีโชว์ที่กรุงเทพเหมือนกันที่เราร่วมงานกับ
อืม อืม
Live Nation มีหลายคนติดต่อมา เราก็คืออยากจะวางแผนจริงๆ ไม่ใช่รับงานนี่นู่นนั่นคืออยากทำเป็นทัวร์นะครับ แล้วก็
เป็นแบบ World Tour จริง
ใช่คือเรารู้ว่าความฝันของเจฟคือ อยากมี World Tour
ๆครับ
ผมไม่อยากจะเรียกว่า Asia Tour
อ่า
ผมอยากจะเรียกว่าก้าวแรกของ World Tour ของเจฟซาเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้น
อืม นี่แค่จุดเริ่มต้น
ใช่ครับใช่ครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามี 6 เมืองนะครับ
ครับ
ก็ เพื่อที่จะพิสูจน์ พวกเราเอง
เออ
แล้วก็สร้างแฟนเพลง
เออ
แล้วก็สร้างความตื่นเต้น คือจะต้องบอกเลยในโลกของ Warner Music นะครับ เราไม่ได้มองเจฟเป็น ศิลปินไทย
อืม
เราไม่ได้มองเจฟเป็นศิลปินเอเชีย
อืม
ตอนนี้เจฟมีชื่อเสียงในแวดวงงานว่าเป็น international artist นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เราก็มีความ ตั้งใจที่จะไปถึงจุดนั้นได้ด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณเจฟนะครับเป็นเกียรติมากที่ร่วมงานด้วยกันนะครับ แล้วก็ ที่มีโอกาสที่จะลองอะไรใหม่ๆสำหรับศิลปินไทย
ครับ
ที่ไม่ใช่แค่ไปเล่นนี่นู่นนั่น จริงๆไปสร้างแฟนทั่วโลกจริงๆนะครับ
อือฮึ
จริงๆเพิ่งนึกเมื่อเช้าเมื่อ 2 ปีที่แล้ว
ครับ
วันที่ 25 พฤศจิกายน 2021 นะครับ
อืมอืม
ยังไม่ถึง 2 ปีด้วยซ้ำเรามีงานแถลงข่าวเปิดตัวเจฟซาเตอร์ณตรงนี้เลยนะครับ สื่อไม่เยอะขนาดนี้นะครับ ตอนนั้นกำลังปล่อยเพลง Highway เพลงแรก
ใช่ครับ
โอ้ยินดีด้วยคนมาไกลมากโอ้โหคือแบบต้องบอกเลยว่าน้องเขาเก่ง น้องเขาควรจะมีเวทีที่ใหญ่
อือฮึ
ที่สุดนะครับ แต่ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
ครับ
แล้วก็ ผมเชื่อในเจฟที่จะสร้างโชว์ที่แฟนเพลง จะประทับใจเราจะพูดถึงแล้วจะกลับมาดูอีก
อืม
ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะไปดูเจฟที่กรุงเทพเมื่อมีนานะ อาจจะเป็น คุณวันเสาร์บ้าง อาจจะเป็นคนที่แบบเอ้ยแค่อยากดู
อืม
แต่ผมเชื่อว่าทุกคนที่ออกจากฮอลล์วันนั้น จะเซอร์ไพรส์ในฝีมือแล้วก็การ แสดงการเล่นความเป็น performer จริงๆ และความเป็นศิลปินตัวตนของเจฟซาเตอร์ครับ
ครับ ไอ้นี่คือสิ่งที่คุณคาวเองก็ได้เห็นศักยภาพของเด็กหนุ่มเด็กผู้ชายคนนี้ที่เริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นเล็กๆจนวันนี้เขาก้าวมาสู่ในระดับที่คุณบอกผมว่าเราอย่าใช้คำว่าเอเชียทัวร์เลยเราต้องใช้คำว่า World Tour ได้เพราะว่าเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของเขาในวันนี้ที่จะก้าวสู่ระดับศิลปินระดับโลกถูกต้องไหมครับคุณคาว
ถูกต้องครับ คือ spoil นิดนึงก็ได้นะครับนี่
อืม เฮ้ย spoil อีกแล้ว
ไม่มีคือมันคือ plan แล้วกัน
ครับผม
นะครับพอ plan 6เมืองนี้
อืม
เริ่ม17กุมภากรุงเทพ20เมษายนนะครับแล้วก็ตรงนั้นก็จะมีวันที่ที่ค่อยบอกนะครับ
ครับ
จริงๆผม work plan แล้วกับ Live Nation กับทีมงานเพื่อที่จะมีเอเชียต่อไปซึ่งณตอนนี้จาก6เมือง ถึง18เมือง
อ๋อ
นะครับแต่ว่าเราผ่านอันนี้ไว้ก่อน
ครับผม
ดังนั้นเริ่มวางแผนแล้วซึ่งจะเป็นช่วงไหนเดี๋ยวเราว่ากันนะครับ
อืม
แต่อีกไม่นานแต่ต้องมีเวลาทำเพลง
อืม
ตามเพลงออกสื่อเลยเหรอครับ
<laughs>
ตามอัลบั้มออกสื่อเลยเหรอครับ
ไม่แต่เมื่อกี้เห็นเขาบอกว่าอัลบั้มนี้ก็พิเศษจะมีเกือบทั้งหมดโห
ครับ
เกือบ12เพลง
ใช่ครับผม
12 เพลงนะครับ
ครับ
อืม
ก็ เราก็เริ่ม work อัลบั้มต่อไปแล้วนะครับแล้วน่าจะวางแผนแล้วแล้วก็น่าจะมีเพลงไทยเพลงสากลบ้างอะไรเงี้ยครับคือ
ครับ
เอาจริงๆมีหลายคนโปรดิวเซอร์ระดับโลกที่อยากทำงานกับเจฟแล้วก็
อืม
ปัญหาความท้าทายคือ งานเยอะ
อืม
ไม่มีเวลา เดินทางซึ่งเราเป็นคนช่วยส่งเขาไปจีนนะขอโทษนะแต่ว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็ผมเชื่อว่าหลังจาก
จริง ครับผม
เริ่มมีโชว์นี้ครับ เดี๋ยวจะมีคนขอ พาไปจีนอีกนะครับซึ่ง
อืมอืม
ก็อยู่ใน plan ก็ยิ่งเป็นขยาย
ครับ
World Tour ขยาย Footprint ของ เจฟ ซาเตอร์ นะครับ
อืม คุณกายครับเท่าที่ผมดูสัมผัสอย่างนี้นะฮะจากกระแสต่างๆผมเชื่อว่าเจฟเนี่ยเดินทางไปอย่างเมืองจีนอย่างเงี้ยเขาก็แบบไปตกฐานแฟนคลับเข้ามาอีกเยอะเลยตอนนี้เหมือนกับมีแฟนๆทั้งประเทศจีนในเอเชียเองแล้วก็ระดับโอ้โหระดับโลกด้วยนะคือ plan ของเราที่เราวางไว้ในปีหน้ามีอะไรมันๆให้เราได้ติดตามผู้ชายคนนี้อีกครับคุณคาว เออ
ผ่านตรงนี้ก่อนแต่เอาบอกเลยนะ
อืม
spoil อีกอันหนึ่งเพิ่งได้รับ
อืม
การจริงๆไปบราซิลมาแล้วนะปีที่แล้วไปเล่น Festival บราซิล
โอ
ก็มีทีมจากลาตินอเมริกาติดต่อมาจริงๆอยากต่อยอดทัวร์นี้ไปที่แบบพวกลาตินด้วยซึ่ง
้ ครับ
ก็ไม่แน่ใจว่าจะเหมือนช่วงไหนแต่แน่นอนต้องไปเพราะเจฟเขามีแฟนทั่วโลกบราซิลเม็กซิโกอเมริกาใต้
อืมอืม
ยุโรปก็มีอเมริกาแคนาดาก็มีครับแต่ว่า
ครับผม
ฐานที่ passionate ที่สุดผมว่าอยู่ละแวกนี้นะครับ
อืมอืมนะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดตามนะครับข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆนะครับของ Live Nation Asia นะครับรวมถึง Jeff Satur Space Shuttle com นะครับข้อมูลคอนเสิร์ตเนี่ยโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับของ Live Nation แล้วก็ Wafer Record เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีน่าจะปล่อยให้ได้รู้ไปพร้อมๆกันในวันที่ 20 ที่จะถึงนี้ด้วยถูกต้องไหมครับ
ครับวันที่ 20 บ่าย 2 ก็อย่างที่บอกเราจะแยกเซลล์นะครับ
อืม ครับผม
ใน 5 เมืองที่ไม่ใช่กรุงเทพจะ pre sale ผ่าน Live Nation วันที่ 7 ธันวานะครับ เข้าไปลงทะเบียนได้นะครับเพื่อ pre sale แล้วก็ general sale วันที่ 11 ธันวานะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้ทุกคน pre sale ไปซื้อก่อนดีกว่าไม่ยากนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ส่วนของงานกรุงเทพเพราะจะเป็นงานสุดท้ายแล้วก็เราจะเตรียมงานเยอะแล้วก็น่าจะเป็นงานที่ ที่มีอะไรอะปรุงรสให้พิเศษหน่อยหนึ่งเพราะมันงานในบ้านเราดูแลคุณวันเสาร์ของบ้านเรา
อืม
presale วันที่ 29 มกรา
ครับ
นะครับแล้วก็ General Sale 31 มกรานะครับ
31มกราปีหน้าเก็บตังค์กันได้เลยนะฮะจับจองบัตรกันได้
ครับ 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 แล้วใครที่อยู่ ในประเทศเพื่อนบ้านแล้วอยากมาดูก็เชิญนะครับก็
ครับ
เราต้อนรับให้ดีเลยครับ
นี่เพราะถือว่าจะเป็นเมืองที่ 6 ที่ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครของเรานะจัดใหญ่จัดเต็ม
ครับผม
production แสงสีเสียงนี่คือรับรองนะครับ การันตีคุณภาพอย่างแน่นอน
ครับ
ครับเจฟการันตีครับ
นี่
ผมแค่เซ็นเช็คอะครับ
จะเป็น
<laughs> เอาล่ะเดี๋ยว
กำลังจะเล่นมุกเลยโอเคไม่เป็นไรฮะ โอเคครับ
เดี๋ยวให้คุณฮามฝากถึงโปรเจกต์นี้เลยครับกับแฟนๆทั่วประเทศครับรวมถึงแฟนๆอินเตอร์ทั่วโลกด้วยครับเชิญครับ
ไม่รู้จะฝากอะไรที่ไม่ได้ยังไม่ได้พูดนะแต่ว่า
อืม
ก็อย่างแรกขอบคุณแฟนๆของเจฟ เพราะจริงๆเราไม่ได้มาถึงวันนี้ถ้าแฟนไม่ support จริงๆแฟนคลับของเจฟ โตขึ้นเร็วมากเยอะมากๆใน2ปีที่เราได้ร่วมงานกันนะครับ ก็ขอบคุณแล้วก็ แน่นอนคุณไม่ผิดหวังกับโชว์ของเจฟซาเตอร์ใน Space Shuttle Number 8 นะครับ ถ้า Live on Saturn ของปีที่ผ่านมาคิดว่า ตื่นเต้นดีนะครับอันนี้มันจะขึ้นอีกระดับหนึ่งแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
รีบ ไปเตรียมตัวแล้วก็ ซื้อบัตรให้ได้แล้วก็สนับสนุนคุณเจฟซาเตอร์ของเรานะครับเราจะได้กลับมาอีก ใหญ่ขึ้นทุกครั้งครับ
ครับผมโอ้โหเอาละขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ รวมไปถึงปิดท้ายที่คุณแล้วฮะคุณเจฟซาเตอร์ครับอยากจะพูดอะไรกับแฟนๆนะครับของเจฟนะครับแล้วก็อยากจะฝากถึงโปรเจกต์ครั้งนี้เรียนเชิญได้เลยครับ
ครับผม ครับผมก็อย่างที่บอกเลยก็คือจริงๆถ้าไม่มีแฟน ทั้งหมดอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามอะไรเงี้ยเรามาถึงจุดนี้ไม่ได้แน่นอนอะไรเงี้ยด้วยความ support ก็คือเจฟซาเตอร์ก็คือแฟนๆแฟนๆคือเจฟซาเตอร์มันคือแบบเราคือสิ่งเดียวกัน แล้วก็ทีมทั้งหมดที่ทำงานก็คือเรามีความสุขมากที่เราได้ทำแบบสิ่งที่เรา passion อะไรเงี้ยเราได้ไปตามประเทศนู่นนี่นั้นอะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดเป็นทัวร์ที่เรารู้สึกว่าเราอยากเอา passion ตรงนั้นอะมาแบบจัดเรียงใหม่แล้วก็ทำโชว์ที่แบบเราอยากจะให้ทุกคนได้เห็นจริงๆว่า เรื่องราวมันเป็นยังไงที่เป็นแบบของเจฟซาเตอร์จริงๆอะไรเงี้ยเรื่องราวในอัลบั้มเรื่องราวในโชว์ที่มันเปลี่ยนไปทุกครั้งอะไรเงี้ยครั้งที่แล้วเราไป Saturn มาใช่ไหมฮะ Live on Saturn ครั้งนี้เรา Saturn to Unknown มันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้จักมาก่อนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่แน่นอนไงก็ฝาก Space Shuttle Number 8ด้วยนะครับผมไงก็เดี๋ยวเจอกันในทัวร์ครับ
เอาละฮะยังไงก็ติดตามกันได้ฮะ Space Shuttle Number 8 Asia Tour ครั้งนี้ผมเชื่อว่าแฟนๆ น่าจะรอคอยกันอย่างมาก แล้วเราได้เห็นถึงการก้าวกระโดด การพัฒนานะครับของศิลปินไอดอลของเราอย่างเจฟซาเตอร์ด้วย เพราะว่าเราได้เห็นตั้งแต่จุดเริ่มต้น
ครับ
จนมาถึงจุดที่คุณแบบมีฐานแฟนคลับมากขึ้นมากขึ้นในระดับที่คุณสามารถที่จะจัด World Tour ได้
ครับผม
เอาละฮะพวกเราจะรอติดตามนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณนะครับ
ครับผม อย่ารอติดตามครับ
ครับผม
ไปเลยครับ
ไป ไป
ไม่ติดตามนะต้องไปครับ
แล้ววันซื้อตั๋ววันจำหน่ายบัตรติดตามให้ดีครับจับจองกันให้ได้นะครับทั้ง6หัวเมืองใหญ่ๆรวมไปถึงปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครของเราจะเป็นยังไงครับกับ
ครับผม
Space ครั้งนี้ผมเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมเหมือนกันนะที่ได้เห็นคุณได้เติบโตแบบพัฒนาก้าวกระโดดมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ผมแบบอินกับคุณมากครับคุณเจฟซาเตอร์ครับเอาละวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญก่อนไปเดี๋ยวรอให้คุณคาวคุณเจฟซาเตอร์นะครับเดี๋ยวถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันหน่อย
ครับผม อ๋อนึกว่าให้คุณคาคุณเจฟร้องเพลงด้วยกัน ฮาเลยนะฮะ
สัก featuring สักหนึ่งเพลง
ไม่มีใครอยากถ่ายภาพผม
เดี๋ยวเชิญครับเดี๋ยวถ่ายภาพเป็นที่ระลึกหน่อยนะครับพร้อมมี ดอกไม้กำลังใจที่ระลึกมอบให้กับคุณเจฟด้วยครับ อย่าลืมนะครับงานในวันนี้นะครับ เป็นความลับก่อนนะครับจนกว่าจะถึงวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้อย่าเพิ่งโพสต์ภาพนะครับพี่ๆครับโพสต์ภาพต่างๆรบกวนบ่าย 2นะครับวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ครับเพราะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ฮะถือว่าเป็นความลับอยู่นะครับ Exclusive จริงๆนะครับโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญพี่ๆนะจาก Live Nation Thailand ด้วยครับเดี๋ยวขึ้นมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันด้วยนะครับพี่ๆจาก Live Nation ครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับและนี่คือ เราอยากจะส่งมอบความรู้สึกดีๆครับความอบอุ่นนะครับ Exclusive ให้กับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับรวมไปถึงงานแถลงข่าวเอเชียทัวร์ครั้งนี้นะครับที่ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราจะให้ ประกาศพร้อมๆกันนะครับในวันจันทร์ที่ 20 พฤศจิกายนนี้ครับตั้งแต่เวลาบ่าย 2 เป็นต้นไปนะครับ ขอบคุณด้วยนะฮะเรียบร้อยนะครับขอบคุณด้วยนะครับพี่คาครับรวมถึง Live Nation ด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวเรารอติดตามเอาละวันนี้แน่นอนแหละเดี๋ยวเจฟมาทั้งทีแถลงข่าวทั้งเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่ามาทั้งทีแบบนี้ถ้าจะไม่ให้เขาร้องเพลงเลยก็ไม่ได้นะ